ก็แก้จนตลอดนะครับแต่ก็ของแพงหน่อยแต่ก็สบายใจเนาะ <laughs> แพงหน่อยแต่ก็สบายใจ แต่บางที แล้วอ่ะ คือไก่เชิงแม่งลำบากนะ เวลาที่แกออกมาตีแกก็บอกนะเบลอย่างเบลอย่างเงี้ย น้าอ่อนนะไม่เคยตีมาเลยนะ เอาออกมาลบเลยนะน้าเล่นนะต้องระวังนะ โอเคชินโอเค นะต้องระวังนะเราก็เล่นไปนะครับเล่นไปก็แต่งไปคือหลานมันก็บอกว่า คือบอกอ่ะคือไก่ที่เขามาเนี่ยมันเป็นไก่เชิงอะนะเวลาที่เขาออกมาตีของพี่เอี่ยวเนี่ย บางตัวเนี่ยแม่งไม่เคยโดนพลาสเตอร์เลยนะวะไม่เคยเลยพอโดนแล้วแม่งก็ระเหยเลย โดนแล้วก็งง วันนั้นน่ะตัวหนึ่งนะเชื่อไหม เฮ้ยนี่ผมเล่าให้ฟังนะคือเขาให้มาเลี้ยงนะมันตีกับเบลมา ตีที่สนามอะไรอ่ะ เจ้าสัวเหรอหรือที่ไหนวะที่ว่ามันนับกันไม่ได้เนี่ย คือเราเนี่ย อันนี้บอกก่อน <coughs> โทษครับ <coughs> คือเราเนี่ยไม่เห็นเลย คือเราเนี่ยแม่งไม่เห็นเลยนึกออกไหม แต่ก็บอกว่าเฮ้ยแม่งตีของเบลมาแม่งก็ต้องสุดยอดนึกว่า แม่งต้องสุดยอดแหละตีพี่เอี่ยวมาแต่ทีเนี้ยแต่เขาบอกพี่เอี่ยวใหม่เลยนะไม่เคยโดนเลยนะไก่แม่งก็ตีกัน3 ยกนะครับไก่มันก็ตีกัน3 ยก เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาให้เราเลี้ยงนะเราก็มาเลี้ยงเราก็ยังไม่เห็น อะไรที่มันโดดเด่นเนี่ยเราก็คือเราก็เลย แม่งเอ้ยยังไงตีกับเบลมาอย่างเงี้ยตีกับสามเอี่ยวมาอย่างเงี้ย ใช่ป่ะมันต้องสุดยอดแน่คือมันต้องสุดยอดแน่ใช่ป่ะ เราก็แบบอย่างน้อยอ่ะ คือความเก่งเนี่ย ในใจเราเนี่ยคือผ่านเบลมาเนี่ยไอ้เรื่องเป็นตัวต่อเนี่ย ความเก่งในใจนะเราแม่งฮึกเหิมขึ้นมาแล้วนี่วะฮึกเหิมขึ้นมา 60% แต่พอนวมแล้วแม่งก็ มาเลี้ยงมานวมอะไรเงี้ย มันก็วิ่งอย่างเดียวเลยนะ วิ่งอย่างเดียวก็ไม่ค่อยตีไก่อะไรมันก็คงจะพา เราก็คิดว่า แม่งก็คงจะพาเบลแบบ เหนื่อยนะเหนื่อยอ่ะแล้วก็มาตีแล้วก็กลับมาเป็นต่อเราก็เลยเอาไปเช็คครับทีนี้ เอาไปเช็คสนามประปานี่แหละ3 ใบเทาเองข้างละ3 ใบเทาเองนะ ข้างละ3 ใบเทา โอ้โหปล่อยหางก็ <laughs> ไม่ต้องถาม เล่นไปแขนกว่าเลยทุกราคากะว่าแล้วเปรียบดีด้วยนะ คู่ต่อสู้ผิวบาง แล้วใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยโอ้โห เบ็ดเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม แทบเอาตัวไม่รอด แทบเอาตัวไม่รอด แม่ง วิ่งให้เขาตีอย่างเดียวเลยวิ่งอย่างเดียวเลยหลังนี่เป็นลูกมะนาวเลยก็วันนั้นก็ไอ้ตึก กับเอกแขนลายนี่แหละนะครับ ก็มึงสองคนก็ทำแผลแล้วกันผมก็ <laughs> รอรับสภาพแล้วถามแล้วเฮ้ยพวกมึงมาพอเปล่าวะเขาบอกพอนะก็บอกวีในบัญชีว่ะนะครับ เนี่ย <coughs> ของบางอย่างอ่ะ ที่อยากจะบอกนะอยู่คลองอะไรครับอยู่คลองสี่ ที่อยากจะบอกอะไรรู้ไหมครับ แม่งอย่าเชื่อในสิ่งที่เราไม่เห็นนะ เวลาที่ผมพลาดนะแม่งจะพลาดในสิ่งที่ไม่เห็นไงนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นแต่เราก็ไม่โทษตัวใครนะเพราะไก่อยู่กับเราเราก็ต้องโทษตัวเรา เวลาเราโง่เวลาเราพลาดผมก็โทษตัวผม อุ้ยพิมพ์เข้ามา55คือผมไม่โทษตัวใครแล้วไอ้คนที่เขามาให้เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เคยเห็นหรอกคือเราก็มาเช็คก่อนเขาไม่ได้ว่าอะไรเราไปเช็ค โอ้โห หลังดีๆแม่งแบบตีเราเป็นหลังลูกมะนาวเลยมันวิ่งอย่างเดียวเลยแม่งตีเขาหน่อยก็แย่แล้วคือมันวิ่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่เราพลาดอ่ะเราก็จะพลาดอย่างนี้แหละ แม่งตีคนนั้นมานะตีคนนี้มานะเฮียแล้วมันตีในราคาข้างมา5 แขนเลยนึกว่า แต่เราแม่งกลับมาไอ้เหี้ยมาตีเนี่ย ข้างละ3 ใบเทาเนี่ย มีแดกก็เลิกอ่ะที่ไหนอ่ะมันจะออกมันกลับหน้าไง แม่งออกลูกเลิกกับแพ้ไงนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ อะไรที่แบบ ของอย่างที่เห็นนะแม่งอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บมาเป็นประสบการณ์ ใช่ไหมเขาว่ามันเก่งไงเนี่ยคือทุกอย่างอ่ะแม่งเป็นไปได้หมดนะครับทีเนี้ยความผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราก็ว่าเราก็ ต้องอยู่ในตัวเรานี่แหละก็ต้องอยู่